สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับหมีซีดนะครับ กับช่อง Bearzeed Cafe ครับ วันนี้นะครับหมีซีดไปตลาดมาครับ ได้ไก่มาครึ่งโลนะครับ เป็นเนื้ออกไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูข้าวไข่ข้นไก่รวนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะทำง่ายหรือว่าทำยากแค่ไหนเนี่ย แล้วก็หน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไง น่ากินหรือเปล่า มาติดตามชมกับหมีซีดได้เลยนะครับ
หมักไก่
หมักไก่ไว้สำหรับทำไก่รวนเหรอ
ใช่แล้ว
มันใส่อะไรบ้างในนี้
มีซอสหอย
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรม
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรส
แล้วก็อะไรอีก
รสดี
รสดี
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
กระเทียมพริกไทย รากผักชี
โอ้ แล้วมีซีอิ๊วดำด้วยหรือเปล่า ซีอิ๊วหวาน
ซีอิ๊วหวาน
นั่นไง ว่าแล้วว่าต้องมีซีอิ๊วหวาน เพราะว่าสีมันดำๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรวนไก่กันดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการรวนไก่ของเราก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ติดแก๊สเรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้ไก่ของเรา เดี๋ยวใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะ อืม เสียวฟันมากเลยอะ เสียวฟันไหม
อันนี้ไม่เป็น
แต่ถ้าแบบแบบเสียงลากเก้าอี้จะเป็นใช่ไหม
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะตักไก่ของเรานะครับ ใส่ลงไป อืม เราจะใช้ประมาณนี้พอนะครับ เพราะว่ามื้อเย็นเนี่ย เราจะกินกันประมาณ สามสี่ คนเนาะ มันก็ไม่ต้องใช้เยอะมาก จะบอกว่ากลิ่นไก่หอมเนาะ
หอมมาก
อืม น่ากินมากๆเลย จริงๆไก่รวนนี่มันมีลักษณะคล้ายๆกับไก่กระเทียมเนาะ มันก็ไม่ได้ต่างกันปะ
มันก็เหมือนคล้ายๆกันแหละแล้วแต่คนเรียก
คล้ายๆกันแต่ว่าจริง แต่ว่าจริงๆแล้วไก่กระเทียมส่วนใหญ่ที่เขาทำอ่ะ ตามร้านอาหารตามสั่งทำอ่ะเขาจะไม่หมักเนาะ เขาก็จะแบบหั่นเนื้อไก่แล้วก็เอาไปผัดกับกระเทียม
เออใช่
เออ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส น้ำมันหอยเล็กน้อย เอ้ย ไม่ได้ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสปรุงรสเล็กน้อยอะไรเงี้ย แล้วก็กระเทียมใช่ไหม
เออ
อืม ไม่ได้หมักขนาดนี้ อันนี้เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ มันจะได้มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก จริงๆเมนูเนี้ยสามารถกินกับข้าวต้มได้ด้วยใช่ไหม
ได้
เออ ก็เหมือนแบบต้มข้าวใช่ไหม แล้วก็เอาไก่เนี่ย
ไก่ใส่
ใส่ลงไปก็จะเป็นข้าวต้มไก่ อื้อหือเพื่อนๆดูควันดูควัน โอ้โหควันนี้ลอยขึ้นมาเตะจมูกมากเลย หิวเลยเนาะ <laughs> ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่ากว่าไก่จะสุกเนี่ยก็ต้องใช้เวลา แล้วเตาเราก็เร่งได้เท่านี้ ไม่ไม่ใช่ตามร้านอาหารที่เร่งแบบฟูขึ้นมาแล้วแบบสุกเร็วๆ ตอนนี้นะครับไก่ของเราก็เริ่มที่จะสุกแล้วนี่ดูจากลักษณะชิ้นๆนะครับ โอ้คุณตักมาให้ชิมหน่อยดิ โอ้ร้อน แต่เอาเออไม่เอาไก่ดีมันร้อนอ่ะ <laughs> พอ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 ประมาณนี้นะชิมก่อน ว่าเป็นยังไง โอ้ต้องเป่าแล้วแหละ อืม ใช้ได้ละ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยอร่อย โอเคครับ ตอนนี้ไก่รวนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สครับ นี่ นี่วันนี้ที่บ้านไข่เยอะนะครับ อันนี้เราตอกมาใส่ชามเรียบร้อยแล้ว สี่ฟอง เดี๋ยวเราจะแบ่งทอดเป็น สองครั้ง เพราะว่าถ้าทอดสี่ฟองเลยเนี่ย ถ้าพลาดแล้วจะแก้จะแก้ไม่ได้แล้ว <laughs> ใส่ซอสปรุงรสลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มรสชาติ นี่คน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 ไป ยังไม่ได้ติดเตาเลย
บอกไม่ต้องใช้เตา
ตีตรงนี้ดิ ตีหน้ากล้องดิ ตีมากฟองขึ้นนะครับ ไม่เหมือนไข่เจียวนะคะ <laughs> โอเคครับ เราก็เทไข่ใส่ลงไปครับ นี่ประมาณนี้ก่อน อ่า แล้วเราก็เอาก้นของ มันเรียกอะไรนะ กระบวยอ่ะ คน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  คนให้มันเป็นแผ่นนิดนึง
คนให้มันหลุดเป็น
อันนี้นะครับ นี่ไข่ข้นของเราไม่สวยงามเลยนะครับ แต่ว่าก็ได้อยู่นะครับ เป็นลักษณะไข่ข้น เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ชามกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตักข้าวใส่ชามนะครับ นี่ ข้าวสุกพอดี วันนี้หุงข้าวสวย ประมาณนี้พอ
นี่เลยใช่ไหม
นี่นะครับเพื่อนๆเราก็ตวัดขึ้นมาในชามได้เลยนะครับ
หรือว่าจะตัก
ให้มันร่อนลงมาในชามเลย ไม่แต่ลักษณะไม่น่าจะร่อนแล้วล่ะ <laughs> ไข่เจียวชัดๆ โถ โอเคครับ จากนั้นเราก็ตักอันนี้มาราดลงไปบนนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากกินน้ำเยอะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ก็ตักราดไปเลยครับ นี่ อืม หน้าตาน่ากินมากๆ อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงนะครับ ผักเครื่องเคียงก็คือแตงลานนะครับ วันนี้เราใช้เป็นแตงลาน ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับ เพราะว่าเราล้างสะอาดแล้ว ใส่ลงไปเลย และนี่ครับ นี่ความแซ่บนะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะซอยพริกลงไปด้วย สีเขียวสีแดงนะครับ น่ากินมากๆ เพิ่มความแซ่บให้กับข้าวไข่ข้นไก่รวนของเรา หืม แค่เห็นสีก็เหงื่อออกแล้ว <laughs> เห็นสีพริกก็เหงื่อตกแล้วอ่ะ นี่นะเพื่อนๆ โอ้ น่ากินมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆกับเมนูข้าวไข่ข้นไก่รวนของเราครับ นี่เพิ่มความแซ่บด้วยพริกซอยนะครับ สีเขียวสีแดง แล้วก็เพิ่มผักเครื่องเคียงด้วยแตงลานนะครับ นี่เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ลองเอาไปทำตามดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ใช่ไหม
อืม
จะมีซีนะครับ ขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ